วัดปู
สวัสดีครับผม
จะมาตามเลขพ่อศักดิ์ให้นะครับเนาะเพราะว่าคน
ตอนนี้มาตามเลขพ่อศักดิ์เนาะครับเนาะอยู่วัดปู่สี่ศูนย์
ถามมา ตั้งตั้งช่อง ถามมาหลายมากครับผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะพูดถึงแล้วพ่อศักดิ์ให้หนึ่งแปดกับสามแปดครับผมก็ถือว่าบ่เข้าครับผมเนาะ มันบ่พ่อศักดิ์บ่เข้าที่ของเที่ยวนี่
แม่น เขาเลขเขาอยู่ไปเอาเลขอาจารย์ได้มาเล่น อัน
หนึ่งสามเจ็ดน่ะ
หนึ่งกับเจ็ดแม่นหนึ่งสามเจ็ดนั่นดิ
อันแล้ว
นี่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 อยู่นี่ นี่อยู่นี่
เอาเอาเลขปูมาตัดใจเด้
เออมันเอาเลขเพิ่นมันก็บ่ผิดจักเที่ยมันผิดที่ล่ะ
หนึ่งแปดกับสามแปด
อ่า
กำลังเขียนให้เนาะครับเนาะ
โอ้โอ้ โอ้
บนเนี่ยมานี่พ่อศักดิ์
ล่าง
บนไหม
บ่บ่ล่างพ่อ
เอาตารางพ่อ
อืม
ล่างพ่อ
ให้ตาราง
พูดที่แล้วบ่เขาเด้อพูดที่แล้วจะว่าเขาเด้อ พูดที่แล้วนี่
แม่นเขาอยู่แต่ว่า
บ่แม่นบ่เขาให้หนึ่งแปดกับสามแปดบ่เขา
เออ
เออ
แม่นบ่เขาเออ
บ่เขาอย่าว่าเขา
แต่ว่าเลขเขาอยู่
ถือบ่ล่ะเรียกเขาบ่เนี่ย
บ่แล้ว
บ่ถือยังได้ของได้เนาะ
เออ
จับคู่บ่ถือก
จับคู่บ่ถูก
ให้หนึ่งแปดกับสามแปดมันมันออกมันออกแปดสองไหม
แม่นแม่นแม่น แม่น
ให้หนึ่งแปดแปดหนึ่งสามแปดแปดสามมันออกแปดสอง
นี่
คือว่าคือว่าคือว่าเขาบ่เนี่ย
โอ้เลขสูตรมันเขานี่เด้
แม่นบ่
เอานี่เด้
อันนี้คือบ่คือบ่เอาบ่นี่
เลข
เอามันเลขอาจารย์บ่มี
เลขติด
เลขปู
เออเลขปูบ่มีเด้
เลขปูบ่บ่มีสอง
มันมีสองสามเจ็ดก็บ่มีซ้ำ
อ๋อ
นั่นมันมีสองกับสามโอ้มีหนึ่งกับสาม นี่เด้มันเข้าสูตรมัน
อืมแม่นเลขปูเลขปูมันมีเอ่อหนึ่งสามเจ็ด
แม่นหนึ่งสามเจ็ด
อ๋อ
เจ็ดบ่มีเจ็ดบ่มี
พอพอพอได้ตัด ได้ตัดสองออก
เออ
แม่นบ่
บ่บ่ของเพิ่นบ่มีสอง
หันแล้วแต่ว่าพ่อพ่อได้บ่เอา
ก็เลยบ่เอาบ่เอาอยู่นี่เออมันไปซ้นกันหนึ่งกับสามเนี่ยเกียรก็ยังบ่มี
อ๋อ
อ่า
เจ็ดบ่มี
อ่ะเมื่อที่แล้วบ่มีเกียรเลย
แม่นแม่นบ่มีเจ็ดคนที่แล้ว
อ่ะบ่ได้ประกบก็บ่ประกบพร้อม
ออกแปดสองดิ
อ่ะนั่นเลย ออกแปดออกสองแปด
อืม ออกแปดสองลาง
แปดสอง
เออสองเออออกแปดสอง
แปดสองลางอืมงวดที่แล้วนี่
เจ้ แม่ออกแปดสอง
พ่อให้หนึ่งแปดแปดหนึ่งกับสามแปดแปดสามมันออกแปดสอง
เออแม่นแม่น โอ้มัน มันออกแปดสองเนาะ
ที่เด็แปดสอง
เออ
อืม
ออกแปดสอง
ออกแปดสอง
อืม พ่อของปูมันตัดออกกันบ่สองเนี่ย
แมนแมน สองมันบ่มีเลข ปูบ่แม่นมีหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดก็บ่มีซ้ำอยู่นี่
แม่นแม่น
สามก็ตัดหนี มันไปใส่บวกสามพุ่นเนาะ
แม่นแล้ว งวดนี้ติตัวนี้บ่
แม่น
สี่ กับหก
สี่หก
ศูนย์หนึ่งสอง ก็ตัดสามถิ่ม
สามตัดสี่ตัดบ่ต้องไปเล่นเล่นเท่านี้ก็พอ
ก็ตัดทุนออกดิ
บ่ ศูนย์บ่
ศูนย์บ่ตัด
แม่นบ่
ตัดบ่ได้ศูนย์
แม่นบ่ อืม คือเป็นจังซั่นบ่เนี่ย
ตามที่กิ่งเน้นเน้นตัวนี้ที่เลขหัวนี่
เล่นตัวใดอะ
สองหก
สองหก
เน้นสองหก
แม่น
ก็ตรงกับปูบ่นี่ปูก็ให้สองหกบ่นี่
เออมันไปเข้ากัน
ปูหาเจ็ดแปดก็ให้สองหก
โอ้
เอ้ย
คือกันแมน
เอาผู้หาเจ็ดแปดให้สองหกสิ
อ
แมนให้สองหกคือกันืเด้
ม
เดี๋ยวนี้มันมีเดี๋ยวนี้มันมีปูหาเจ็ดแปดให้สองหกแล้วก็ปูสี่ศูนย์ก็ให้สองหก
บ่ทันรู้จักท่าน ท่านท่าน ท่านรู้จักแล้วนี่
แล้วก็พ่อศักดิ์ให้สองหก เดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่า ซื้อทุกตัวนี่ซื้อทุกตัวนี่
อ๋อ ซื้อทุกตัวเลยเต้
แม่น
นี่บ่ หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกบ่กลับตัวนี้
แม่น
แต่สองหกบอกกลับ
แม่นบ่กลับ
บ่กลับ
บ่บ่ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
ให้เน้นให้เน้นพร้อม
เนี่ย โอ้ยเขียนเดี๋ยวพอสัก
เออมันนั่นลองเขียนไม่ก็ได้ตัวตัวใหญ่ๆล่าง
อ๋อ ล่างบ่ ล่าง
ศูนย์หก
หกศูนย์
เออหกศูนย์
ศูนย์
แน่แน่ตัวเจ้าของก็เลย
โอ้ศูนย์หกศูนย์ศูนย์
ศูนย์หก
หก
หนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งหก หกหนึ่ง แล้วก็
สองหก
สองหก เน้นสองหกเดียว
แม่น
เน้นสองหก สองหกก็ตรงเลขปูนี่แหล้วปูอ่าห้าเจ็ดแปด
บ่จักบ่จักเลขเพิ่นบ่ทันได้ไปหาเพิ่น
เลขปูสี่ศูนย์ก็ตรงอันนี้พอสัก นี่ สองหกเนี่ย
สองหกบ่ต้องกลับเพิ่นให้กลับเด้นี่ก็ได้เพิ่นให้กลับเด้
เพิ่นให้กลับน้ำปู
อันนี้บ่บ่ต้องกลับนี่
บ่ต้องกลับเลยสองหกนะ
บ่
บนจะไปเอาเครื่องผมบ่ให้บนน้ำเนี่ย
บ่บ่
บ่ให้บนบ่
อืม
บ่ตาราง
เอาตาราง เอาคือบ่คือให้ตาราง
บนก็ซื้อไปแล้วจักมันจังไดแล้วมันเขาเลขกันนั่นเขาซื้อๆดอก
แม่นบ่
ซื้อได้บ่ล่ะใส่เลย ต้อง
เอาเอาหนาไม่เนี่ยพอสัก
เดาบ่ เดาบ่ได้เด้
หำเดาเด้อ
เดาบ่ได้เด้บ่ บ่มีซ้ำซื้อบ่ได้ซ้ำ
เอานี่
อืม
เดี๋ยวผมจะเขียนให้ไม่ลัง
เออเขียนไงตัว งามๆชัดๆ
งามเนี่ย
อืมใส่น้อบนจะซื้อไปแล้วเนาะ โอ้
พอสัก
บ่มีเลย
ลาง
อืม
หกศูนย์ ศูนย์หก
ซื้อแล้วไว้ใส่บ่นี่
หนึ่งหก
บ่เห็นเว้ย
หกหนึ่ง สองหกบ่ต้องกลับ เน้นสองหก ที่พ่อศักดิ์
อืมบน
เน้นสองหกที่พ่อศักดิ์
นั่น
บนนี่มันเหนียว
บนบ่เห็นเลย
บนบ่เห็น
บนหาบ่เห็น
หาบ่เห็น
เอาคือว่าซื้อแล้วจำบ่ได้
อือซื้อแล้ว ซื้อไว้แล้ว
แต่ว่านี่สองหกนี่ผมว่านี่นะ ตรงกับ ปูห้าเจ็ดแปดตรงกับปูสี่ศูนย์นะครับผมเนาะสองหกครับผม
บ่กลับบ่อาจารย์ห้าเจ็ดแปดกลับบ่พวกห้าเจ็ดแปดกลับบ่
บก กลับมือกันเด้
ที่อันนี้บ่กลับ
เห็นบ่
อืม
ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
โอ้บนมัน
บน
บน
เขียนงานเลยเด้อ อ่านบ่ออก
ห้า ห้า หกแปด
อืม
อ่าหกแปด
หกแปด
หกแปด อ๋อคือตรงกันเลยคู่หาเจ็ดแปดแล้ว
เก้า เก้าสี่หรือเก้าห้า
เอาซี่ละบ่
เก้าสี่อืม
เนาะบาทนี้เนาะ เก้าสี่หรือเก้าห้าเนาะบาทเนาะ ซื้อไว้เลยอย่างละ ห้าสิบตัว
นั่นละห้าสิบ
อันนี้พัน
อ๋อ นี่บ่พันคุณพันหมดตัวนี้
บ่บ่คูณ
โอ้
คุณเลยเอา
บ่คูณเลยบ่
<laughs> บ่คูณ
บ่คุณเลย เอา
บ่
มันออกหกห้าแปดจะได้เงินบ่
จักแล้ว บ่ได้คูณมันบ่ไปดอกมันไปจังสี่รถ
บ่คุณเลย
คันมันไป
ตัวเลขสองตัวซื้อตัวห้าสิบตัวก็คือหาหมื่นอ๋อหาหมื่น
แม่นแม่นหาเงิน โอ้ย
แม่นบ่
ครับ
พวกมันสิบ่เป็นคืองวดก่อนนั่นบ่
จักแล้ว
อันอันซื้อเลขบ่โตดแหมถูกอยู่
ซื้อเลขบ่ตรวจเนาะงวดเนาะวันเนาะ
ถูก
เออคือทั้งสามเนาะ
เออถูกสามตัวบ่บ่ได้เงิน
แต่ว่าบ่ได้เงินมันเป็นเลขตัว
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเลขแล้วเลขบ่โตดเลย
มันบ่พอสัก
บ่ได้ตรวจก็ลงพันหนึ่ง
มักตัวได้แล้วก็มูตัวนี้
ก็ลง ห้าแสนน่ะนะ
ฮะ
มักตัวนี้ละ
หกแปด
มักตัวหกแปด
นะหกแปด
มักหกแปดลายกระมูติ
ถ้าไป ไปเฮ็ดสูตรหนึ่งมันได้แปดหกได้บ่นี่
เอา
กลับเอาเนาะ
กลับเอาแล้วเนาะ
นี่บ่ได้กลับซ้ำนี่นี่นี่เดี๋ยวได้ สูตรมันมีสูตรของ
นะครับเนาะเน้นสองคู่ครับผม
สูตรของเขามี
บนเน้นหกแปด ล่างเน้น สองหก
สูตรของเขามีบาทนี้มันเป็นแปดหกดิบาทนี่
อืมนี่ภาษาเนี่ยตัดทิมซะเท่านี้
เอา
ว้าย <coughs> นี่นี่
อื
หนึ่ง
มบ่
บน มันแต่ว่ามันห้าห้ายี่สิบห้ายี่สิบ
บ่เห็นแล้ว
มุน
ห้าตัวเขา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 
มุนอุยปุยอยู่ มันหลายโตเนาะ
นี่วางวางหันมันวางหันมันห้าห้าแปด นั่นเด็ บนบาทนี้บาทนี้นี่นี่
มันหลายโต
บาทนี้มันเป็นเป็นแปดหกได้บาทนี่
แปดหก
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยได้นี่
อ๋อ
นี่สิบนี่หน่วย นี่สิบนี่หน่วยวางหันมันก็ออก
วันนี้มี
ห้าออกห้าแปดอันนี้
สองหา สองศูนย์สองหาเจ็ดแปด
ศูนย์ ว่าหลักสิบ
หลักสิบหลักหน่วยมีสามหาหกเจ็ดแปด
อืม แคปหน้าจอไว้เนาะครับท่านผู้ชมเลขประสักเนาะ
แม่น นี่หลักหน่วยนั่นนี่เป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยนี่
อ๋อ
ล่าง หกศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหกหกหนึ่ง
มันใจบ้างวะนี่ เดี๋ยวว่าถือเด้อเลขออกหนึ่งแปดกับ
สองหก เน้นให้ที่สองหกบ่ต้องกลับ
เลขออกแปดสอง ให้หนึ่งแปดกับสาม
บน
แม่นแม่นแม่นกับบ่
แปดเนาะ
ห้าหกแปด
บ่ว่าถือ
บ่ถือเด้
หกแปดเก้าสี่
แต่ว่าเลขเขาอยู่นั่นนะแต่ว่า
เน้นที่เก้าแปด
เอาไปมันบ่ถือ
เอ้ย หกแปด
แม่นบ่
เออก็ฮู้ว่ามันบ่ถือบ่นั่น
เน้นที่หกแปด
อืม
อยู่
เนาะ
แม่นเพราะว่าปล่อยหนึ่ง
ท่านผู้ชมโชค
เออ
แปดแปด
หมานสุ
ปล่อย
หนึ่งสาม
ขสุขคน
หนึ่งแปดกับสาม
แปดแปดสาม
ร่ำรวย
แปด
แม่นมันออกแปด
มัน
เนาะครับเนาะ
สองเนาะ
ออกแปดสองแต่ว่าสูตรมันมีอยู่นั่น
มีอยู่แต่ว่าตัดออกเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ
เออ บ่แม่นมันตัดออก
คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม
ปูมันบ่มี
โอ้คนละสูตรกับปูเนาะตัดออกไหนทั้งหมด
แต่ว่ากับพวกเพิ่นมันแม่นเนาะก็เลยตัด